วันนี้นะครับผมจะพามา รีวิวนะฮะ ท้าวเวสสุวรรณ หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับ รุ่นเจริญทรัพย์เจ็ดสองนะครับ ซึ่ง อันนี้เป็นรายการลุ้นนะครับลุ้นเนื้อนะครับ รู้สึกว่า รายการลุ้นนี้น่าจะมีอยู่ประมาณยี่สิบหกรายการนะครับของ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ รุ่นรุ่นนี้นะครับ อันนี้ผมจองมาได้บางส่วนแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวมาดู เหรียญแรกเลยนะครับว่ามีเนื้ออะไรบ้างนะครับอันนี้ผมแกะซีแล้วนะครับ รายการลุ้นทั้งหมดนี่ จะมีอยู่ประมาณยี่สิบหกรายการนะครับ อันนี้เป็น รายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบแปด เดี๋ยวมาโฟกัสที่นิ้วนิ้วผมนะครับเพราะเอิญว่าปลูกต้นไม้มานะครับล้างออกไม่หมดนะครับที่ปลายนิ้วนะครับ อันนี้เป็น เป็นเนื้อ ชุบกระไหลทองนะครับ ค่อนข้างที่จะ สวยเลยนะครับเดี๋ยวผม ตัดนะครับ ดูข้างในนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็น เนื้อ ชุบกระไหลทองนะครับรายการที่สิบแปดนะครับ สวยนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ด้านหน้านี่ก็จะเป็น อองค์ท้าวเทพเวสสุวรรณนะครับ มาดูใกล้ๆนี้ดู ความคมชัดของเหรียญนะครับค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ดูรอย เส้นนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งนะครับของหลวงพ่อทองนะครับในในส่วนของเหรียญของท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่สวยอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าเก็บ สะสมนะครับสำหรับ คนที่ชอบเล่นสาย เกี่ยวกับ ปราบสิ่งชั่วร้ายนะครับ ภูตผีปีศาจสิ่งไม่ดีนะครับ ท้าวเวสสุวรรณก็เป็น เทวดานะครับที่ คอยนะครับปราบปรามสิ่งไม่ดีนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่จะจะเป็น เป็นราหูนะครับพระราหูแล้วก็จะเป็นองค์สังฆจายนะครับ ด้านด้านขวามือนี้ก็จะ ตอกโค้ดของวัดบ้านไร่นะครับแล้วก็จะมีโค้ดตัวเลขนะครับ อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ จากด้านหลังนะครับ ถือว่าสวยทีเดียวนะครับรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อต่อไปครับ อันนี้เป็น เดี๋ยวผมตัดแป๊บหนึ่งเนี่ย จะได้เห็น เนื้อชัดๆนะครับ นี่จะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับเนื้อทองทิพย์ลงยานะครับลายธงชาตินะครับ ลงยาขอบแดงนะครับ ด้านหลังก็ ก็จะเป็นพระราหูนะครับแล้วก็พระสังฆจายนะครับ แล้วก็ตอกโค้ดวัดบ้านไร่นะครับ เนื้อนี้น่าจะสร้างอยู่ประมาณห้าร้อยนะครับห้าร้อยเหรียญนะครับถ้าเป็นทองทิพย์ลายธงธงชาติเนี่ยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกล้องส่องนะครับ มาดูความ คมชัดใกล้ๆกันหน่อยนะครับ การลงยานะครับ ก็ถือว่า โดยรวมแล้วก็ดู สมบูรณ์นะครับสวยนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูเหรียญต่อไปนะครับ ผมจองมาได้ไม่เยอะนะครับรุ่นนี้นะครับทันพอดีว่าทันจองมาจากศูนย์จองนะครับบางรุ่นก็ในสายของหลวงพ่อทองเนี่ยบางรุ่นผมก็หาจับจองมาไม่ได้นะครับ เพราะบางที ไม่จองไม่ทันนะครับบางที ไม่ได้ติดตามนะครับบางที บางทีของหลวงพ่อทองเนี่ยนะครับในยุคหลังๆเนี่ยหลวงของหลวงพ่อทองท่านเนี่ยเหรียญของท่านนี่จะสร้างออกมาค่อนข้างที่จะ หลายรุ่นมากนะครับในแต่ละปีนะครับบางทีบางรุ่นนะครับที่มาแรงๆเนี่ยผมก็จับจองไม่ทันนะครับ ได้มาได้แค่บางรุ่นนะครับที่ผมสามารถจับจองได้นะครับ อันนี้จะเป็น รายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่สิบเก้านี้จะเป็น เนื้อ เนื้อชุบ กระไหลเงินนะครับทองแดงชุบกระไหลเงินนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ สวยทีเดียวนะครับ เส้นสายนะครับ ลายเส้นนะครับเส้นกระแสเส้น จากการปั๊มนะครับ นะครับข้างหลังนี่รุ่นนี้นี่จะเหมือนกันหมดนะครับก็จะมีเป็นพระราหูนะครับแล้วก็พระสังฆจายนะครับ มาดูเนื้อต่อไปครับ จองมาได้สิบประมาณสิบเหรียญนะครับ เราจะได้เนื้ออยู่ห้าเนื้อนะครับ อยู่ประมาณห้าเนื้อที่เหมือนกันนะครับ เนื้อนี้จะเป็น เนื้อทองทิพย์นะครับลงยาเขียวนะครับ รายการที่เท่าไหร่ รายการที่สิบนะครับ เนื้อทองทิพย์ลงยาเขียวขอบแดงนะครับห่วง ลงยา สีน้ำเงินนะครับ ของเลขสามหนึ่งนะครับ สามหนึ่งนี่เป็นวันเกิดของหลวงพ่อทองนะครับ เพิ่งเพิ่งมาเห็นนะครับว่าเป็นเลขสามหนึ่งนะครับ ผมได้มาผมแค่แกะดูซีนออกด้านนอกนะครับด้านในอย่างอย่างเนี่ยเพิ่งมาดูด้วยกันเนี่ยนะครับ เพิ่งรู้ว่าเป็นเลขสามหนึ่งนะครับ ด้านหลังก็เหมือนเดิมนะครับเป็นพระราหูนะครับพระสังฆจารย์แล้วก็ตอกโค้ด อ่าอวบลนะครับวัดบ้านไร่นะครับ อีกเนื้อหนึ่งครับว่าเป็นเนื้ออันนี้เนื้อรายการที่สิบ สิบสี่นะครับ รายการที่สิบสี่นี่เป็นเนื้อ ชนวนนะครับ เนื้อชนวน ลงยาแดงนะครับ ขอบน้ำเงินนะครับลงยาห่วงเขียวนะครับ นะครับคมชัดมากนะครับเส้นลายเส้นลายท้าวเวสสุวรรณนะครับ สวยนะครับคมชัดนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับของ หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับรุ่นเจริญทรัพย์ เจ็ดสองนะครับ ช่วงนี้พระเพิ่งออกนะครับท่านไหนที่สนใจนะครับในสายของ หลวงพ่อทองท้าวเวสสุวรรณนะครับก็สามารถหาจับจองนะครับเป็นเช่าบูชานะครับช่วงนี้ราคายังไม่แรงนะครับก็หาจับจองได้นะครับ ตามกลุ่มนะครับของ หลวงพ่อทองนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับกับ ส่องพระใหม่กับ Nek's fan พระนะครับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ